ประเพณีนะคะซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับการแข่งขัน ในวัดไร่ขิงพระอารามหลวงนะคะก็ได้มีการจัดงานวันลอยกระทงขึ้นนะคะเพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้กับพุทธศาสนิกชนนะคะผู้ที่จะได้เดินทางมาร่วมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาจากภัตตาคารนะคะรวมถึงการทำบุญนะคะด้วยปัจจัยต่างๆนะคะแล้วก็มีกิจกรรมงานลอยกระทงถือเป็นกิจกรรมที่ ช่วยให้ ประชาชนนะคะได้ มีส่วนร่วมนะคะ ในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์กระทงเพื่อขายสร้างรายได้ หรือแม้กระทั่งการที่เราได้มีการจัดประกวดกระทงขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ที่มีความสามารถนะคะในด้านของการประดิษฐ์นะคะงานฝีมือต่างๆได้เป็นพื้นที่ในการแสดงฝีมือนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาสำหรับผู้ที่ประดิษฐ์กระทงได้งดงามนะคะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะทางวัดไร่ขิงพระอารามหลวงนะคะได้จัดนะคะพิธีสวดนพเคราะห์นะคะเนื่องในวันลอยกระทงในวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นะคะนับว่าเป็นโอกาสนะคะที่หาได้อย่างยากยิ่งนะคะในทั้ง 1 ปีนะคะเราจะได้มีโอกาสมาสวดนพเคราะห์ในวันลอยกระทงนะคะแค่ 1 ครั้งนะคะก็ขอใช้นะคะสิทธิ์นะคะในการเชิญชวนนะคะพุทธศาสนิกชนนะคะรวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะร่วมสวดนพเคราะห์วันลอยกระทงนะคะจะเริ่มในเวลา 18 นาฬิกานะคะโดยทางวัดไร่ขิงพระอารามหลวงได้จัดที่นั่งนะคะจัดที่ทำพิธีนะคะทางด้านหน้านะคะพระเวสสุวรรณนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะ และในขณะนี้นะคะคณะกรรมการนะคะได้ตัดสินนะคะพิจารณานะคะกระทงนะคะตามของนะคะหน่วยงานของเทศบาลตำบลไร่ขิงแล้วค่ะซึ่งนะคะผู้นำเสนอกระทงนะคะก็กำลังนะคะนำเสนอนะคะแนวคิดนะคะแล้วก็วัสดุต่างๆที่นำมาจัดทำกระทงในครั้งนี้ค่ะ และหลังจากที่การตัดสินนะคะการประกวดกระทงได้สิ้นสุดลงนะคะกระทงนะคะที่นำจัดเข้าประกวดนะคะจะถูกตั้งอยู่ตรงนี้นะคะอีกสักครู่หนึ่งในค่ำคืนนี้นะคะท่านพุทธศาสนิกชนนะคะและท่านผู้ที่ได้รับความสนใจนะคะมีความนะคะประสงค์นะคะอยากจะชมนะคะผลงานนะคะที่ผลิตมาจากภูมิปัญญาของคนไทยเรานะคะผ่านวัสดุนะคะที่ได้มาจากท้องถิ่นวัสดุธรรมชาตินะคะสามารถนะคะเดินมาชมนะคะได้ที่ บริเวณเวทีแห่งนี้ได้เลยค่ะ
น้องกูเกิลลงเดินสิลูก
สำหรับเกณฑ์ในการตัดสินผลงานการประดิษฐ์กระทงนะคะ ก็จะ แบ่งแยกออกเป็นเกณฑ์ในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ในด้านของความสวยงามตาม
เมื่อกี้นี้มีคนมาขอแล้วค่ะบอกว่าถ้างั้นขอเอาผักมาให้น้องกินเลยได้ไหมเลยบอกว่าเดี๋ยวขอลองขอให้กรรมการตัดสินก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวผักเราจะแหว่ง ค่ะ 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 อาหารต้านสโตรกค่ะ ค่ะเป็นอาหารใช่ค่ะเป็นอาหารสุขภาพเมนูสุขภาพค่ะ ค่ะขอบคุณท่านคณะกรรมการค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คุณครูในแผนกวิชา
มีไม้เขี่ยไหมไม้เขี่ยยาวเขี่ยกระทงออกไปหน่อยระวังไหม้
อาภรณ์จิตรการของวิทยาลัยการอาชีพนครปฐมครับ ซึ่งมีชื่อผลงานว่า
พุ่น หาไม้หน่อยไม้ยาว
อาภรณ์ บูชานะครับ ซึ่งจะมาในคอนเซปต์ของดอกบัว ซึ่งถือว่าเป็นดอกไม้แห่งการเคารพนบนอบนะครับ ซึ่งเป็นการ เหมือนทำนองว่าเป็นการทำเอาดอกบัวเนี่ยเพื่อบูชาพระแม่คงคานะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของงานเนี่ยจะเป็นการ
หาไม้ไผ่มาร่วม
ใช้ผ้าครับซึ่งเป็นผ้าตากหรือว่าที่เราคุ้นตากันดีนะครับ ซึ่งจะเป็นผ้าไทยลายไทยดิ้นเงินนะครับ แล้วก็ให้เป็นสีชมพูเพื่อแสดงถึงกลีบบัวของดอกบัวนะครับ ซึ่งกลีบบัวแต่ละกลีบเนี่ยก็จะประดับด้วยดอกไม้ที่อยู่ตรงปลายกลีบ
ครับก็เชื่อฟังเจ้าที่นะครับเจ้าที่ของท่าตลาดนะโดยการนำของท่านนายกนิวัฒน์นิรันดร์
นะครับ แล้วก็จะมีเส้นสามเส้นที่ เรา จะสื่อถึง พระรัตนตรัยครับที่ อุ้มชูนะครับ ให้ดอกบัวหรือดอกไม้เนี่ย
ได้นำเจ้าที่พนักงานของ
ขึ้นมานะครับแล้วก็
องค์การบริหารส่วนท่าตลาดมาช่วยอำนวยความสะดวกนะครับมีเจ้าที่ตำรวจภูธรโพแก้ว
จะเป็นในเรื่องของ ส่วนด้านบนนะครับที่ จะเป็น
มาช่วยอำนวยความสะดวกดังนั้นท่านที่จะคว่ำกระทงนะครับเรามีตำรวจ
ต่าง มากมายนะครับซึ่ง ดอกบัวแต่ละลูกแต่ละผลเนี่ยก็ล้วนแต่ได้รับ
นอกเครื่องแบบคอยส่องทุกท่าน
น้ำจาก
ประกวดกระทงในวันนี้ค่ะ
บอกน้องกูเกิลจะไปดูอะไร ไปดูอะไร
ลิเกบอก
ไปดูลิเก
โดยท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะก็ถือเป็นท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีความรู้นะคะมีความสามารถมีทักษะในด้านของการประดิษฐ์กระทงเป็นอย่างดีนะคะได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุขุมานนิธิภัทรอนันต์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาทัศนศิลป์คณะจิตรกรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ ผู้